สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตร โดยทีมงานพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ค่ะ ตอนนี้ก็โควิด สิบเก้า แล้วรอบที่สี่กันแล้วเนาะน้องเป้เนาะ
ครับผม
พวกเราสองคนอยากจะฝากเกษตรกรทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆ ใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆเพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรทุกท่าน
ครับ
พวกเราเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ
ใช่ ครับผม วันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ พี่ปิ่มนะครับ แล้วก็น้องเป้นะครับ
ค่ะ
พี่ปิ่มครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้เรามาบุกกันที่ไร่เสนาสุข
อ่า
ซึ่งเป็นไร่ที่ปลูกอินทผลัม
ครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรท่านหนึ่งค่ะ ที่ใช้ปุ๋ยน้ำแพนต้าโกของเรา ในการดูแลอินทผลัม จะมาสอบถามดูซิว่าใช้แล้วเป็นยังไง
อืม
ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวตามพวกเราไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
า เรียนเชิญคุณป้าด้านนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
โอเค นี่คือเกษตรกรเจ้าของไร่เสนาสุขนะคะ ก็คือไร่ที่เรามาสัมภาษณ์กันวันนี้ เดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อป้าทองศรีเสนาสุขนะคะเจ้าของไร่อินทผลัมเสนาสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านหนองคันตำบลท่าทองอำเภอภูเขียวนะคะ อยู่ถนนระหว่างแจ้งค้อภูเขียวค่ะ มาง่ายค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียกว่าป้าศรีเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผมได้ยินข่าวมาว่าป้าศรีเนี่ยทำงานที่กรุงเทพนะครับผมแล้วมีความเป็นมายังไงถึงได้มาปลูกอ่าอินทผลัมที่ภูเขียวเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ทำงานกรุงเทพตลอดชีวิตน่ะนะ พออายุมันแก่เข้ามาก็เลยคิดว่าเราจะวางแผนยังไงเลี้ยงตัวเองตอนแก่
ครับ
ก็เลยศึกษาพยายามศึกษาพืชตัวนี้มาเป็นปีกว่าจะกล้าลงทุน
ครับ
พอลงทุนไปแล้วเราก็คิดว่าจะทำยังไงให้เขารอด แล้วก็ให้โตขึ้นมาที่มีผลผลิตเลี้ยงเราได้
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วคุณป้าปลูกประมาณกี่ต้นคะที่นี่
ปลูกประมาณยี่สามสิบกว่าต้นค่ะ เป็นโคเนซี่สี่ต้น และนอกนั้นก็เป็นบาฮี
อืม
บาฮีเนื้อเยื่อทานผลสด
ปลูกสองพัน
สองพันจ้ะ
ครับผมอ่าแล้วเนื้อที่ปลูกกี่ไร่ครับ
เนื้อที่ประมาณไร่กว่าค่ะ
ไร่กว่าๆ
ไร่กว่า
ไร่กว่าสองไร่ก็มี
เอง
เพราะว่าจะมีเพาะเม็ดอีก เพาะเม็ดอีกไร่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วต้นหนึ่งให้ผลผลิตได้เท่าไหร่คะป้า
ก็ปีแรกนะคะปีแรกก็ประมาณห้าหกสิบเจ็ดโล
อืม
โอ้
ห้าหกสิบ
ประมาณค่ะ ปีแรกนะ
ต่อต้น
อืมต่อโล
หกสิบเจ็ดสิบโลต่อต้น
หกสิบเจ็ดสิบโลต่อต้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ต่อต้นค่ะ
อย่างที่เราเห็นอยู่นี่คือเก็บไปกี่รอบแล้วคะป้า
เก็บไปรู้สึกว่าจะเก็บไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เหมือนเหมือนเหมือนที่เราคุยกันก็คือป้าเก็บไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่าเก็บไปแล้วผลผลิตยังแน่นอยู่เหมือนเดิมยังดกเหมือนเดิม
ค่ะ ยังแน่นอยู่ ยังแน่นอยู่ ยังดกอยู่
คุณป้ามีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
พื้นตรงดินน่ะ คือเราไม่ใช้เคมี
อ๋อค่ะ
ครับผม
ดินดินเนี่ยป้าจะใช้พวกแบบว่าอินทรีย์แบบว่าพวกขี้นกกระทาขี้ค้างคาวก็ว่าไปแต่ส่วนใบป้าจะใช้ไอ้ขวดไอ้เขียวๆเนี่ยเขาเรียกอะไรป้าก็ไม่รู้หรอกนะ
อินทรีย์ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าป้าใช้แล้วมันดีใช้ทางใบ
อ๋อค่ะ เราเราก็เลยมาสัมภาษณ์ป้าเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่ป้าใช้อยู่คือแพนตาโก
ค่ะ ใช่เพนตาโกนั่นแหละที่ว่าเพราะว่าแต่ป้าก็ไม่ได้ฉีดเองอ่ะคือป้าให้น้องชายดูแล
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
น้องชายเป็นคนคือป้าเป็นคนสั่ง
อืม
ครับ
เขาขายมาป้าก็สั่ง
ค่ะ
แล้วป้าป้าไม่ฉีดป้าให้น้องชายฉีดเออฉีดให้หน่อยนะไอ้ขวดสีเขียวเนี่ย
ค่ะ อืม <laughs>
<laughs>
แล้วป้ามีเคล็ดลับในการใช้แพนตาโกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรมากคือว่าสั่งให้เขาฉีดเขาก็ฉีด
ค่ะ อืม
ฉีดเหมือนกับว่าอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้
ครับ
ทางใบใ
ง
อาทิตย์ละ
ห้ทางใบอาทิตย์
ทางใบ
ครั้งเอง
ละครั้งจ้ะ
ครับผม
เป็นการให้ปุ๋ยทางใบอีกทางหนึ่ง
ให้ไปให้ปุ๋ยทางใบ
ค่ะก็คือเพราะว่าแพนตาโกของเราน้องเป้เนาะ
ให้ปุ๋ยทางใบ
มีสารจับใบแล้วก็สารป้องกันเชื้อราผสมมาให้ในขวดแล้ว
ครับผม
อันนี้เรียกว่า
ค่ะ
ฉีดก็คือคุ้มเลยไม่ต้องไปหาซื้อสารต่างๆมาผสมอีกแล้ว
ใช่ครับ
เรียกว่าช่วยคุณป้าศรีประหยัดด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ขวดเดียวให้ทางใบอย่างเดียวคือจบตรงนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้ว อ่า ป้าศรีอยากจะฝากถึงเกษตรกรท่านไหนที่อยากจะปลูก อ่า อินทผลัมเหมือนป้าศรีไหมครับ
ก็ปลูกได้นะคะ อินทผลัมนี่มันเป็นพืชที่ดูจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก แต่ช่วงที่จะช่วงจากผสมเกสรไปถึงสุกเนี่ยเขาจะดูแลผล
อือฮึ
อืม
ผลเนี่ยสำคัญว่าทำไงจะไม่ให้แตกทำไงไม่ให้เป็นเชื้อราทำยังไง
ค่ะ
อืม
ไม่ให้ร่วง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเราต้องเน้นปุ๋ยทางใบ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอินทผลัมเป็นพืชที่รากเยอะเขาสามารถหาทางดินได้
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ทางใบเนี่ยทางใบนี้เขาจะต้องเอาอาหารไปเลี้ยงลูกเขาคือเราต้องให้อาหารทางใบมากที่สุด
ครับ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ลูกเขาจะได้หวานใช่ไหมครับ
ใช่หวานหนึ่งหวานกรอบ
อืม
ครับ
หวานกรอบแล้วก็เหมือนน้ำอ้อยอ่ะฉ่ำเหมือน
อา
โอ้ฉ่ำ
น้ำอ้อยคือเราก็เลยใช้ตัวนี้ พอใช้
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ได้ผลก็เลยใช้ประจำคือไม่ได้ใช้ตัวอื่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
อย่างงี้ให้ป้าศรีช่วยพาชมหน่อยได้ไหมคะ แต่ละต้นมีผลผลิตยังไงบ้างเอ่ย ชมสักนิดนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ อย่างต้นนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ เป็นปีแรกนี่ผสมวันที่ วันที่ยี่สิบห้ากุมภาผสมยี่สิบห้ากุมภา
อ๋อ
คือผสมเกสรดอก
ค่ะผสมเกสรดอก เวลาเราผสมเราจะแบบว่าดูจากวันที่
ค่ะ
อายุของเขาคือร้อยยี่สิบห้าวันตัด
ค่ะ
พอร้อยยี่สิบห้าวันตัดเราก็ต้องเขียนไว้พอเขียนไว้พอครบอายุเราถึงตัด นี่ขนาดยังไม่ครบอายุนะคะเห็นไหม
โอ้โฮ ถ้าครบแล้วจะขนาด
ลูก
อันนี้กุมภาใช่ไหมคะที่เริ่ม
กุมภาค่ะนี่ผสมกุมภาผสมวันที่ยี่สิบห้ากุมภา
ยี่สิบห้า กุมภา โอ้ ผ่านมาไม่กี่เดือนเอง
ค่ะค่ะ
ยังไม่ครบรอบที่จะตัดเลยลูกยังขนาดนี้แล้ว
ยังยังไม่ครบรอบที่จะ ยังไม่ครบรอบที่จะตัด
แล้วขายโลละเท่าไหร่คะคุณป้า
ขายอย่างสวนอื่นเขาก็ขายหน้าสวนสี่ร้อยนะ แต่ป้าคิดว่ายุคโควิด
อ๋อ
ยุคโควิด ป้าก็เลยเห็นว่า คนก็ไม่ค่อยมีเงินก็ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมโลสามร้อย
โอ้
สามร้อยแต่ถ้าป้าส่งกรุงเทพนะ แต่ถ้าป้าส่งกรุงเทพก็คิดค่าส่งค่าอะไรป้าก็จะส่งสูงหน่อย
สูงหน่อย มันก็ค่าค่าน้ำหนักในการส่งใช่ไหมคะ?
เพราะว่าของ ค่าน้ำหนักเขาเนี่ย ของป้านี่มันมีหลายไซส์ มีหลายไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
ค่ะ อ๋ออย่างงี้
ป้าก็จะขายตามราคาไซส์
แล้วเราคัดไซซ์ยังไงบ้างคะคุณป้า?
ก็คัดไซส์ก็คือ อย่างตัดอย่างเงี้ยลูกใหญ่ตัดไปแล้วป้าจะชิม พอชิมเสร็จถ้าหวานฉ่ำลูกใหญ่ป้าก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้า แต่ถ้าพูดถึงความหวานนะพูดถึงความอร่อยเนี่ยลูกเล็กก็อร่อย
อืม
ลูกเล็กก็อร่อย
ที่สำคัญเพราะเราใช้ปุ๋ยทางใบด้วยแหละ
ฉ่ำ
เพราะว่าเราให้อาหารเขาทางใบมาเลี้ยงผล
ใช่ใช่ เขาคือสำคัญสำคัญคือเราต้องเป็นอาหารทางใบ
ค่ะ
พอแบบว่าพอเขาได้อาหารทางใบแล้ว อันนี้ไม่ต้องไปดูแลเขามากแค่เราห่อตะข่ายห่อกระดาษก็คือจบตรงนั้น
ค่ะ
แต่เราจะต้องมาคอยเปิดดูนะ การขยายตัวของเขานี่ถ้าเราเด็ดเด็ดออกไม่เยอะเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเบียดกันแล้วมันก็จะร่วง เราต้องคอยดูตรงนี้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าให้อาหารทางใบทีเดียวก็คือจบเลยไม่ต้องให้อะไรมากอาทิตย์ละครั้ง
อันนี้คุณป้าปลูกมาประมาณกี่ปีแล้วคะ?
ปลูก รู้สึกจะปลูกปีกุมภาปีหกสิบเอ็ดปีนี้หกสิบสี่
อ๋อ แล้วเวลาผลผลิตออกมาแล้ว คุณป้ามีตลาดรองรับไหมคะ หรือว่า
ไม่ได้มีตลาดรองรับนะ พูดถึงว่าที่ติดต่อก็หลายที่ตามตลาดผลไม้แต่เราไม่สามารถจะส่งได้
อ๋อ
เพราะว่ามันโควิด เราก็เลยแบบว่ามีคนแนะนำชนิดที่บอกต่อๆกันอะอย่างบางคนเขาเอาไปทานแล้วอร่อยก็บอกต่อๆกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างเงี้ย ก็เลยคนหนึ่งบางทีมาสี่ครั้งห้าครั้งเราก็อาศัยตรงนี้
ค่ะ อ๋อ อย่างงี้เรียกว่าเมื่อก่อน ก่อนโควิด ก็คือเรียกว่ามีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาบ้างใช่ไหมคะ?
ใช่มีนักท่องเที่ยวมีตลาดมีอะไรคือเรา
อืม
ที่มาที่มาติดต่อเราอย่างเงี้ย คือตอนนี้เป็นตลาดนัดอะไรเราไม่สามารถจะส่งได้
ค่ะ
อย่างตลาดผลไม้ใหญ่
ค่ะ
ๆ เราก็ไม่สามารถจะส่งได้เพราะมันเป็นโควิด
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เลยอาศัยว่าความหวานของเขาจะแบบขายขายตัวของเขาเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าของดีคนก็มาตามหามาตามซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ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  แบบก็บอกต่อๆกันบางคนก็ซื้อไปฝากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเขาเราก็อาศัยตรงนี้เขาบอกต่อๆกัน
อ๋อ อย่างงี้เราก็คือมีกล่องมีอะไรสวย ๆ ใส่เป็นของฝากได้ด้วยใช่ไหมคะป้า?
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็มีกล่องมีตามราคาเนี่ยคะพอถ้าเราแบบจะส่งผู้ใหญ่จะส่งอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่า
สมมุติว่าจะส่งผู้ใหญ่ไปตรงนั้นตรงนี้คือมีที่อยู่มาเราก็จัดส่งให้
อ๋อ อย่างงี้โทรสั่ง
โทรสั่งเราจัดส่งให้
ป้าศรีคะ ช่วยส่งไปที่ ที่อยู่นี้หน่อย ลกล่องนี้กล่องนั้น
ใช่ใช่
อย่างงี้ได้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ที่ละสองโลสามโลเราก็ส่งแบบว่าตรงตรงไหนที่แบบว่าสั่งมาเราส่งให้
อ๋อ
คุณคุณจะให้ใครเราส่งได้หมด
อ๋อ อ๋ออย่างงี้ดีเลย
ค่ะคือคุณ ถ้าคุณโอนเงินเราก็ส่งให้หมดเลย
แค่ยกหูโทรศัพท์เนาะน้องเป้เนาะ
ค่ะ แค่ยกหูโทรศัพท์เราก็ส่งให้ถึงที่
โอ้โฮ อย่างงี้เจ๋งเลยค่ะ เราไม่ต้องออกไปหาตลาดยากเลย ยิ่งช่วงโควิด
ค่ะ
ส่งหากันได้ง่าย
ช่วงโค
ๆ
ก็อาศัยว่าไร่เรามันติดถนนรถผ่านแล้วก็แวะมา
ค่ะ ค่ะ
พอชิมแล้วก็ติดใจก็มาอีก
ค่ะ
เราเราได้ตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
ได้ตรงนี้มากกว่า
โอ้อย่างงี้ดีเลยค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ต้องให้คุณป้าศรีช่วย ฝากเบอร์โทรดีกว่า
ค่ะเบอร์โทรนะคะก็ศูนย์แปดห้า หนึ่งห้าสามหกหกศูนย์แปดค่ะไร่เสนาสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ ป้าศรีคะ แล้วถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวหรือเกษตรกรท่านไหนอยากจะเข้ามาแวะเวียนชมสวนป้าศรีอย่างเงี้ยค่ะ สามารถค้นหาได้ทาง Google Maps ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะมีค่ะ
ให้พิมพ์ไว้ว่าไร่เสนาสุขอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะให้พิมพ์ว่าไร่เสนาสุขค่ะ
ก็ขึ้นเลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เดินทางง่ายเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มารบกวนป้าศรีเนาะ เราก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆมาฝากป้าศรีเหมือนกันค่ะเป็นปุ๋ยน้ำแพนตาโกค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ป้าศรีใช้อยู่แล้วขวดเขียวๆที่ป้าศรีบอก
ค่ะขวดสีเขียวๆนี่แหละ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ของพวกเราค่ะ
ค่ะ
ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็คือสารปรับปรุงดิน
ค่ะ
อันนี้ฝากไว้ให้ป้าศรีได้ใช้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะน้องเป้
อ่าก็จะช่วยในเรื่องของอ่าการปรับสภาพดินนะครับป้าศรีทำให้รากของอินทผลัมของป้าเนี่ยกระจายออกไปได้เยอะขึ้นดินร่วนซุยขึ้นแล้วก็สามารถดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงเมล็ดเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อันนี้ป้าฟังแต่วิทยุ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้น้องเป็นคนแนะนำ
ครับ
ค่ะ
ป้าก็ตามใจเขาที่จริงป้าไม่รู้หรอกเขาตามใจเขาเขาแนะนำ
ครับต้องให้คนที่ดูแลสวน
คนที่เขาดูแลน่ะ
ใช่
ครับผม
คนที่เขาดูแลป้าก็ป้าแก่แล้วไม่มีปัญญาไปดูแลหรอก
ค่ะ <chuckles>
แค่สั่งเขาแล้วก็ให้เขาดูแล
เรา เรารอนับผลผลิตและรอนับเงินดีกว่า อันนี้เรียกว่า
ใช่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 
ผลผลิตเยอะกำไรงามด้วยค่ะป้าศรียังไงฝากป้าศรีไว้ทดลองใช้นะคะ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวยังไงพวกเราอาจจะมาขอติดตามอีกสักรอบนึง
ค่ะจ้ะ ค่ะค่ะค่ะ
ฝากด้วยนะคะสำหรับสินค้าใหม่ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ อันนี้เป็นสารปรับปรุงดินค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้ตัวใหม่นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ขอขอบคุณป้าศรีมากๆเลยนะครับ
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ